มาดูคลิปคนโสดค่ะสำหรับใครที่คอยนะคะ คนของคุณอยู่นะคะ คนที่ใช่จะมาเมื่อไหร่กันนะคะ เรามาดูสิคะว่าคนที่ใช่ของคุณมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคลิปคนโสด อยากรู้เหลือเกินว่าคนคนนั้นที่อยู่ข้างนอกนั่นเขามีบุคลิกลักษณะยังไงนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนที่จะมาทำให้คุณหายโสดเร็วๆนี้นะคะ กับพลังงานณตอนนี้ของคุณคู่ของคุณเป็นใครกันคะ เรามาดูกันนะคะกับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ใบแรกออกมานะคะ คู่ของคุณเป็นใครกันเอ่ย คนคนนั้นเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ และบอกเลยว่าถ้าคนคนนี้เข้ามานะ จะมีความรักความอบอุ่นให้คุณนะคะ เขาจะรักในตัวตนของคุณ และเขาเป็นคนที่อ่อนโยนและสุภาพมากนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะคะ มาดูอีกสักใบค่ะว่าบุคลิกลักษณะของคนที่จะมาทำให้คุณหายโสดนั้นเขาเป็นใครกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันในวัยเด็กนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันเยอะๆนะคะ คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ อาจจะสลับกันได้ไพ่สลับกันได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีความผูกพันเมื่อคุณทั้งคู่เจอกันนะคะ คุณจะรู้สึกผูกพันกัน รู้สึกเหมือนกับว่ารู้จักกันคุ้นเคยกันนะคะ หรืออีกในหนึ่งไพ่มีความหมายบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งมีความสุขในแบบเด็กๆ เวลาที่เจอคนคนนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าสุขใจแล้วก็มีความสดใสนะคะ มีความสุข มีความรักอันแสนบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ เขาอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยก็เป็นได้นะคะ มาดูอีกสักใบสิคะว่าเนื้อคู่ของคุณคนที่จะมาทำให้คุณหายโสดนั้นคือใครนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเงียบสุดโต่งหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะ เป็นคนที่เงียบเงียบแต่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะ และการที่เขาเข้ามาเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆไม่แสดงออกก็เป็นได้นะคะ มาดูอีกสักใบสิคะว่าคนคนนี้ลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ คนคนนี้โหยหาการประสบความสำเร็จ เขาจะต้องประสบความสำเร็จก่อนแล้วจะเข้ามาพิชิตใจคุณ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นได้